วันนี้พวกเรามาอยู่ในเกม Minecraft นะ อันนี้เซิร์ฟเก่าของหนูนะ อันนี้บ้านน้องเราเองนะ ตรงเนี้ย อันนี้ส่วนทางเดินนี่คือห้องหมูนะ แต่มันไม่ได้เชื่อม
สวัสดีครับทุกคนมาต่อกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านในเกม Minecraft ไอ้กำลังจะสร้างสร้างสวยแค่ไหนไปดูกันเลย
แต่ว่าตรงกรงหมูข้างบนนะ มันไม่ได้เชื่อมกับชั้นล่างนะ แต่ว่าแต่ว่าน้องชายเรานะ อยู่ Minecraft เล่นเกม Minecraft ปอเพราะว่า แม่ของเขาบอกว่า ว่าห้าห้าสอบวิชาภาษาอังกฤษได้ เกรดสี่อ่ะเขา
เกียร์สามเกียร์สาม
เกรดสามน่ะ เนี่ยเขาได้เติม Minecraft แทนให้ ให้เขานะ
ไปครับเหรอ
แต่น้องเราอ่ะ อยากเล่น Minecraft ชอบเล่น Minecraft กับพวกเรามากเวลาทุกครั้งเวลาที่เราจะเล่น Minecraft น่ะ
เล่นด้วยดิ
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนพอพอน้องเราเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกวันเลยนะ พอน้องพอน้องเราเห็นเราเล่น Minecraft นั้นเราให้ตลอดเลย
ทุกคนครับแต่เราคิดว่าผมจะไม่พลาดแล้วครับ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ฟัง ฟังฟังแต่พี่ไม้พลาดคนเดียวเถอะครับทุกคน
อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ้านของพวกหนูนะ นะ นะพี่ๆ ตอนเนี้ยส่วนหลังบ้านหนูจะมีสะ
พี่ไม้บล็อกสีแดงอยู่ไหนอ่ะ
บล็อกสีแดงเหรอภาพจอเพิ่มไม่ชัดเลยนะ เราบอกให้นะ บล็อกสีแดงเหรอ บล็อกสีแดงนี่ เดี๋ยวนะ เห็นไหม แล้วส่วนตรงนี้นะ จะมีตรงประตูออกจากสระว่ายน้ำนะ แต่น้ำไม่ออกมานะ เพราะว่ามันมันเป็นแค่เกม แล้วส่วนตรงนี้มันเป็นต้นไม้ซากุระนะ แต่อันนี้ของประเทศไทยนะ อันนี้สักอันนี้ของญี่ปุ่นแล้วก็นี่ของไทย นะ แล้วเราจะอันนี้คือเตานะ เตาย่างเนื้อ แต่ผมไม่อยากให้ควันออกมาครับ แต่ควันมันทะลุได้ไงอ่ะผมก็ไม่รู้ทราบสาเหตุ
เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมสร้างเสร็จกันเลยนะครับ
เดี๋ยวนะทุกเดี๋ยวทุกคนนะ นี่นะอันนี้ในบ้านผมนะผมทำเตาพิเศษมากเลยนะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวนะ แล้วบันไดนะ แต่ว่าพวกพี่ๆสงสัยไหมว่าทำไมบ้านหนู ถึงแบบมันมีแต่สีขาวสีขาวเต็มพื้น เพราะว่า เพราะว่าผมไม่ชอบอะไรเย็นๆผมชอบให้มันแบบโดนฟูๆนะ ตรงเนี้ยพอเหยียบไม้นะ ต้องใส่รองเท้านะ ขนาดบันไดต้องใส่รองเท้าแล้วก็ถอดเดินก็โดนนุ่มๆในชีวิตจริงนะผมพูดถึงนะชีวิตจริงแล้วก็พอถึงตรงนี้ถอดรองเท้าเอ้ยใส่รองเท้าเออโอเคถอดรองเท้าได้พอถึงพื้นนุ่มๆนะ แต่ว่าข้างบนนะต้องใส่รองเท้าแน่ๆเลยอ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้อ๋อไม่ไม่ต้องใส่รองเท้านะ อันนี้พี่ลาเป็นคนวางนะ ผมบอกอธิบายนะห้องหลังคานี้ผมจะเก็บอุปกรณ์ไว้นะจะเอาไปแจกให้กับผู้เล่นคนอื่นนะ แล้วจะมียารักษาคนนะ รักษาผู้ป่วยนะในเกมไหมครับ แต่ผมเป็นฮีโร่นะทุกคนฮีโร่ในเกมไหมครับนะ ตอนนี้หนู หนูมีสระว่ายน้ำสอง สองที่แล้วส่วนแต่ว่าแต่ว่าพี่ๆไม่รู้ใช่ไหมทำไมหนูมีตรงนี้เพราะว่ามันเป็นอ่างอาบน้ำของหนูแต่อุ่นมากเลยแหละ นี่ไหม อันนี้ อันนี้เราลองน้ำสะอาดจากฝนตกนะแล้วสิ่งสิ่งสกปรก สกปรกก็อยู่ข้างบนนั้นนะแล้วส่วนเราก็ได้น้ำสะอาดแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เราเราไม่ได้นะ นะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้น้ำสะอาดนะทุกคนแต่ผมเป็นคนเติมเองครับเพราะว่าจะได้เพราะว่า เพราะว่าอันนี้ผมสมมุติไว้ในว่าเราได้น้ำสะอาดมา แล้วอันนี้ห้องข้าวนะอันนี้คลิปนี้ผมพูดมากเลยอะ พูดมากไม่หยุด อันนี้ห้องข้าวนะ จะได้กินข้าวอร่อยอร่อย แล้วพี่ๆไม่รู้พี่ๆกำลังสงสัยพี่บางคนกำลังสงสัยหนูอยู่นะว่าบ้านเกิดของหนูอยู่ตรงไหนหนูจะพาไปตรงนี้ให้บ้านเกิดหนู อยู่ตรงนี้นะบ้านเกิดของหนูเองเอ้ยครอบครัวเก่าของหนูนะ ครอบ นี่ครอบครัวเก่าของหนูในเกมไหมคะนะ แต่ว่าแต่ที่ผมทำบ้านเชื่อแบบนี้เพราะว่าช่วงนี้ซอมบี้ระบาด ผมก็เลยทำบ้านเชื่อเชื่อเพราะว่าเวลาใครออกจากบ้านจะได้ไม่ต้องเกิดอันตรายนะ แต่ว่าข้างนอกเมืองแต่ข้างนอกแต่ตรงทางเชื่อมนะเชื่อมบ้านมันมีเหล็กที่แข็งแกร่ง เป็นชั้นต่อไปของเหล็ก อันนี้อันนี้ห้องผู้ป่วยนะ เตียงเยอะด้วยนอนใกล้ๆกันเลย จะได้อุ่นๆหน่อยโอ้โหเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับพยาบาล นี่จะนั่งไปตรงนั้นทำไมครับผมจะช่วยคุณออกครับแต่ผมช่วยเขาไม่ได้ครับ อันนี้ผมแจ้งเตือนให้นะว่าเวลาเกิดเหตุเกิดเหตุการณ์อะไรผมจะให้เขารีบไปหาที่ซ่อนนะ บางคนก็ซ่อนในบ้านหนูอะ เอ้ยมีปลาเกิดในบ้านผมได้
อะไรเองเหรอ
มีปลา มี
ผมก็หาเอง
ปลา
ทำไม
แต่แต่คนที่พูดนะคือพี่หนูเองนะ
ทำไม
นะ พี่พี่ แต่ตรงนี้คือร้านของน้องเรานะร้านขายรูปภาพอะ
อาจจะไม่ได้อยากรู้ อะไร
ร้านขายรูปภาพของน้องเรานะ
อะไร ผมบอกกับพี่ไม้ว่าพี่อาจจะไม่ได้อยากรู้ก็ได้
แต่ แล้วแล้วตรงตรงนี้คือบ้านของน้องเรานะแล้วมันมีสวนสัตว์ว่ายน้ำ ส่วนอันนี้คือเป็นตู้ตู้ปลานะคลิปนี้ผมอธิบายเยอะมากเลยอะ พี่พี่สงสัยใช่ไหม
ไม่ ที่เหลือ
อันนี้ทางออกบ้านน้องเราแล้วนะ อันเนี้ยทางไปเชื่อม ตอนแรกผมรู้ว่าบ้านน้องหนูอะอยากจะไปเชื่อมกับบ้านผู้คน แต่ไม่ได้ครับ มันเป็นกรงหมูแต่มันไม่ได้เชื่อมกับบ้านใครเลย
ตรงนี้จะเป็น
อันนี้บ้านหลังเดียวเท่านั้นที่มันไม่ได้เชื่อม
อ่าง
แต่ว่าแต่ผมพูดผิดนะ มันไม่ได้มีหลังเดียวที่แบบว่าไม่ได้เชื่อมนะ นี่ หลักบ้านไกลๆนู่นก็คือบ้านร้างนะ ตรงนี้ก็ด้วยบ้านร้าง บ้านร้างนะ จริงๆนะ แต่ว่าทุกครั้งที่แบบว่า
โอเคค่ะทุกคนเรามาต่อกันนะแล้ววันนี้เราจะทำอ่างสระน้ำ
ทุกคนนะ แต่ว่า
วันนี้เราที่วันนี้เราจะทำที่อาบน้ำทุกคน แล้วก็เอาบล็อกสีขาวลงเพื่อเป็นการบริสุทธิ์ที่สะอาดและดี
โอเคครับ พี่ๆครับ เพราะว่าทุกครั้งที่แบบว่าพี่น้องน้องหนูหนูกับพี่หนูนะ เวลาจะเล่นไหมครับหนูด้วยเซิร์ฟนี้นะ มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งอะก็คือพวกโจรอะจะมาบุกหมู่บ้านหนูนะแต่ผมสามารถจัดการมันด้วยทันก็คือไอ้พวกไอ้ล่องโกเลนนั่นแหละที่อยู่นอกเมือง แหละทำให้หมู่บ้านหนูปลอดภัยหน่อย อันนี้กรงกรงหมูอันเก่าของน้องเรานะ นะ อันนี้คือสิ่งที่น้องเราเก็บมาในไว้ในกล่อง แต่บางทีบางอันหนูอาจจะเก็บไว้ในกล่องน้องผม น้องหนูนะ แล้วตรงนี้คืออะไรไม่รู้อะตรงสีขาวสีเทาๆอะมันแปลว่ากล่องระเบิดแน่เลย แล้วส่วนตรงนี้นะ มันเป็นแบบว่าอะไรเนาะผมก็ไม่รู้อะผมจำไม่ได้แล้วอะแต่ผมจำได้นะ แต่ผมไม่กล้าบอกพวกพี่ๆอะแต่ว่าผมแต่ไม่เป็นไรนะ หนูไปบอกพวกพี่ๆในคอมเมนต์ก็ได้นะ ถ้าพี่ๆอยากถามหนูก็ถามได้เลย พี่ๆมาหา แต่ว่ารู้ไหมว่าคนที่ดูช่องแต่ว่าคนดูช่องหนูมันมันมันไม่ มันไม่ได้ใช่เด็กน้อยอะครับ พี่ๆมันไม่ใช่เด็กน้อยอะครับพี่เพราะคนที่ดูช่องหนูมันเป็นพวกแบบว่าพวกพี่ๆแล้วพวกผู้ใหญ่อะแต่แล้วก็พวกพี่มหาลัยด้วยอะที่ดูช่องหนูอะพี่มหาลัยอะนะผมก็คงภูมิใจนะที่แบบว่าพวกพี่ๆมหาลัยมาดูช่องหนูอะแต่ตรงนี้คือร้านขายรูปภาพของน้องเรานะ นะแต่ว่าตรงนี้ อันนี้ไว้ค้างนะ แต่ว่าผมสังเกตว่าตรงนี้มันมีกรรไกร
ทุกคนตอนที่มาภาคเลย
แล้วอันนี้ค้อน อันนี้ที่เลื่อยนะ เลื่อยแบบอะไรไม่รู้ อันนี้กรรไกรละ กลับมาวนลูป อันนี้พวกเรากลับมาวน เดี๋ยวหนู ทุกคืนนะ เวลากลางคืนเนี่ย เนี่ยมันจะมีอะไรไม่รู้บินอยู่บนท้องฟ้านะเป็นแบบคล้ายๆค้างคาวอ่ะ แต่ผมไม่รู้มันนะ ผมไม่รู้อะชื่ออะไรอะ แต่มีคนนึง สงสัยอาจจะหลุดจากทางเดินเชื่อมเพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ซอมบี้ระบาด แต่พอหลังจากซอมบี้ได้หายระบาดแล้วใช่ไหมผมก็เลยไม่ยอมทุบเพราะว่า คงปลอดภัยแล้วแหละแบบเนี้ย <laughs> คงปลอดภัยอะ แต่ว่า อืม ไม่มีอะไรพูดแล้วว่าพี่ พี่พี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมมีความลับเลยอะ ผมเปิดเผยให้รู้เลย ให้รู้เลยอะ บ้านนี้นะ บ้าน มันมีบ้านหลังนึงนะพี่หนูอะทุบบ้านหลังนั้นจนกลายเป็นบ้านหรูด้วยแหละ หรู ไม่นะ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พี่พี่พี่ครับ อันนี้ผมพูดพอแล้วแหละตอนเนี้ย แล้วเตียงของหนูนะ ครับ อันนี้เตียงของอันเตียงของพวกพี่ของวิลเลเจอร์ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นแบบอ่านหนังสือแบบเหมือนอะไรนะ ไม่รู้อะครับ อันนี้บ้านนี้แหละ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบได้ไหมครับ เฮ้ยผมเหนื่อยปากแล้วอะพูดไม่ไหวแล้วอะ โอเคครับ คลิปนี้ขอกดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องของหนูด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ถ้าแบบว่าใครอยาก ใครอยากถามหนูก็ถามหนูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ขอจบก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย